โจโฉรบกับเตียวสิ้วครั้งที่สอง หลายคนกล่าวเอาไว้ว่าชีวิตของโจโฉเต็มไปด้วยการหลอกลวง และใช้ชิวหาเป็นอาวุธ จนกระทั่งเขาสามารถก้าวขึ้นไปดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของประเทศจีนได้ แต่หากชีวิตของเราต้องผจญอยู่กับการรบพุ่งและสร้างเล่ห์กลต่างๆ ขึ้นมาเพื่อความสำเร็จของตนเช่นนี้แล้วเราคงไม่สามารถเรียกชีวิตที่ดำเนินไปในลักษณะนี้ว่า มีความสุขได้ หลังจากที่โจโฉกลับมาจากเมืองลำหยงแล้ว เขาก็เตรียมกองทัพไปสู้กับเตียวสิ้วและเล่าเปียว ซึ่งในขณะนี้ทั้งสองคนนั้นได้ยกกองทัพมาตีเมือง เซียงหยงกับกังเหลงแล้ว เมื่อโจโฉนำข่าวการศึกไปกราบบังคมทูล ให้พระเจ้าเฮียนเต้ได้ทรงทราบแล้ว พระเจ้าเฮียนเต้ก็ทรงมาส่งกองทัพของโจโฉถึงนอกเมือง แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าเฮียนเต้ ทรงให้เกียรติและชื่นชมในตัวของโจโฉมาก ดังนั้นแล้วโจโฉจะเป็นผู้ร้ายคนสำคัญในประวัติศาสตร์จริงหรือไม่ เราคงต้องติดตามกันต่อไป เมื่อโจโฉเคลื่อนทัพออกมาจากเมืองฮูโตแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่ข้าวในนากำลังออกรวง ดังนั้นแล้วเพื่อเป็นการสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเอง โจโฉจึงได้ออกคำสั่งห้ามทหารในกองทัพของตน เดินเหยียบต้นข้าวที่กำลังออกรวงนี้ หากผู้ใดฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษสถานหนัก ซึ่งก็คือตัดศีรษะ ดังนั้นแล้วเมื่อโจโฉออกคำสั่งประกาศสิทธิ์เช่นนี้นายทหารทั้งหลายในกองทัพซึ่งยังคงมีความรักในศีรษะของตัวเอง ก็จำต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยลงจากหลังม้าและใช้มือแหวกต้นข้าวไปทีละต้น เพื่อให้ม้าของตนเดินผ่านไปโดยไม่ได้ทำความเสียหายกับนาข้าวของชาวบ้าน ส่วนตัวของโจโฉนั่นเอง แม้ว่าจะไม่ได้ลงมาจากหลังม้า แต่ก็สั่งให้ทหารรับใช้ซึ่งเดินอยู่ข้างๆของม้า ใช้มือแหวกต้นข้าวให้ กระนั้นก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เฝ้าดูพฤติกรรมของโจโฉอยู่ ก็สร้างบททดสอบโจโฉขึ้นมาบทหนึ่ง กล่าวคือในขณะที่ม้าของโจโฉกำลังเดินอยู่ในทุ่งนานั้น ก็มีนกตัวหนึ่งบินตัดหน้าม้าของโจโฉไป แม้ว่าจะเป็นนกธรรมดา แต่การที่นกตัวนั้นบินตัดหน้าม้าของโจโฉอย่างกระทันหัน ก็ทำให้ม้าของโจโฉเกิดความตกใจ และแผ่นโผนทะยานเข้าไปในทุ่งนาทันที ซึ่งก็ทำให้ต้นข้าวของชาวบ้านเสียหายไปเป็นจำนวนมาก เมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนี้โจโฉก็รู้อยู่แก่ใจของตัวเองว่า กฎที่ตนได้ลั่นวาจาเอาไว้ มีโทษถึงการบั่นศีรษะ แต่โจโฉก็พยายามใช้อุบายเพื่อช่วยเหลือตัวเอง ดังที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมสามก๊กว่า โจโฉจึงคิดอุบายหวังจะให้คนทั้งปวงนับถือว่า เป็นสัตยธรรมจึงหานายทัพนายกองทั้งปวงมาว่า บัดนี้เราก็ทำผิด ให้ท่านทั้งปวงปรึกษา โทษเราด้วย และเดิมเราโจโฉ กำชับว่าจะเอาโทษท่านทั้งปวง มาบัดนี้เรากระทำผิดเองครั้นจะนิ่งเสียคนทั้งปวงก็จะติเตียน ว่าเราไม่ได้ตั้งอยู่ในความสัตย์ แล้วก็ทำเป็นชักกระบี่ซึ่งเหน็บที่หลังออกมาจะเชือดคอตัวเองตาย ดังนั้นแล้วด้วยถ้อยคำเช่นนี้ของโจโฉ ก็แสดงให้เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าโจโฉไม่ได้ตั้งใจที่จะลงโทษตัวเองด้วยการสั่งให้ทหารตัดศีรษะของตน แต่ที่กระทำไปเช่นนั้นก็เพื่อแสดงให้บรรดาทหารทั้งหลายเห็นถึงความเสมอภาคกันในกองทัพ โดยที่ ที่ปรึกษาของโจโฉ ช่วยกันห้ามผู้ที่เป็นเจ้านายไม่ให้ฆ่าตัวตายดังที่ปรากฏว่า กุยแกก็ตกใจจึงเข้าไปหยุดกระบี่เอาไว้และห้ามว่า มหาอุปราชจะทำดังนี้ก็ควรอยู่แล้วแต่ตัวข้าพเจ้านายทัพนายกองและราษฎรทั้งปวงได้อยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะบุญมหาอุปราช มหาอุปราชจะฆ่าตัวเสียบัดนี้ราษฎรทั้งปวงมิได้มีที่พึ่ง ก็จะได้ความเดือดร้อน โจโฉก็ทำเป็นท่า ทอดใจใหญ่ๆแล้วจึงตอบไปว่า ท่านว่านี้ก็ชอบอยู่แล้ว จำเราจะทำให้เป็นตัวอย่างแล้วโจโฉจึงเอากระบี่ตัดผมที่ศีรษะส่งให้ทหารเอาไปร้องประกาศทุกหน้าบ้านว่า มหาอุปราชกระทำผิดแล้วไม่ได้คิดแก่ชีวิตจะฆ่าตัวเสีย นายทัพนายกองทั้งปวงห้ามเอาไว้ มหาอุปราชจึงตัดผมออกแทนศีรษะ ให้คนทั้งปวงดูเป็นอย่าง ธรรมเนียมสืบต่อไป ด้วยข้อความข้างต้นนี้ก็ทำให้เราได้ดูละครฉากใหญ่ของโจโฉ ที่ช่วยให้ตัวเองรอดพ้นจากโทษที่กำหนดเอาไว้ โดยโทษประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะถูกเปลี่ยนไปเป็นโทษตัดผมแทน ซึ่งกุยแกผู้เป็นที่ปรึกษาคนสนิทของโจโฉ ก็คงอ่านความคิดของผู้ที่เป็นเจ้านายออก ดังนั้นกุยแกจึงช่วยโจโฉเล่นละครฉากใหญ่นี้อย่างแนบเนียน เมื่อโจโฉสามารถเปลี่ยนกฎที่ตนเองตั้งเอาไว้ได้แล้ว โจโฉก็เคลื่อนทัพต่อไปที่เมืองเซียงหยง ซึ่งเป็นเมืองที่เตียวสิ้วตั้งค่ายรออยู่แล้ว ฝ่ายเตียวสิ้ว ก็จะเกณฑ์ทหารเอกที่มีฝีมือเข้ามาต่อสู้กับทหารเอกของโจโฉที่มีชื่อว่าเคาทู แต่ทหารเอกของเตียวสิ้วก็ไม่สามารถต้านทานฝีมือของเคาทูได้ เคาทูจึงสามารถเอาชนะทหารเอกของฝ่ายศัตรูได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นแล้วเตียวสิ้วจึงส่งให้ทหารของตนถอยทัพกลับเข้าไปในเมืองเซียงหยง และให้ทหารขึ้นประจำหน้าที่บนกำแพงเมืองอย่างแข็งขัน โจโฉจึงสั่งให้ทหารของตนตั้งค่ายล้อมเมืองเซียงหยงเอาไว้สี่ด้าน เมื่อยังไม่สามารถส่งทหารรุกคืบเข้าไปในเมืองเซียงหยงได้ โจโฉก็ขี่ม้าวนรอบเมือง เพื่อตรวจสภาพภูมิศาสตร์อันเป็นหลักปฏิบัติสำคัญที่ผู้เป็นแม่ทัพต้องกระทำ นอกจากนั้น โจโฉก็ยังสั่งให้ทหารสร้างหอคอยขึ้นสี่หอ ประจำแต่ละด้านของกำแพงเมือง เพื่อที่โจโฉจะได้ตรวจสภาพของเมืองเซียงหยง อันเป็นยุทธภูมิได้อย่างละเอียดอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องชื่นชมโจโฉถึงความละเอียดรอบคอบดังกล่าว จากผลของการที่โจโฉตรวจสอบเมืองเซียงหยง ทั้งด้วยการขี่ม้าวนรอบเมือง และขึ้นดูบนหอคอยทั้งสี่ตลอดสามวันที่ผ่านมา โจโฉก็ให้ทหารเตรียมการที่จะบุกเข้าไปในเมืองเซียงหยง ทางด้านกำแพงเมืองตะวันตก แม้ว่าเขาจะพบว่า กำแพงเมืองด้านตะวันออกของเมืองเซียงหยง มีทหารอยู่รักษาหน้าที่น้อยกว่าด้านอื่นๆ แต่โจโฉก็ยังให้ทหารเตรียมการอย่างยิ่ง ให้เอิกเกริกเพื่อที่จะบุกเข้าไปในเมืองเซียงหยงทางด้านตะวันตก การที่โจโฉปฏิบัติการรบเช่นนี้ กลอุบายอย่างหนึ่งซึ่งหนังสือเรื่องสามก๊ก ของหลี่ปิงเอี้ยนและ ซุนจิ้ง ได้ตั้งชื่อกลอุบายนี้ว่าส่งเสียงบุรพาฝ่าตีประจิม